โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นคนที่ร่วมบุญนะครับนะเขียนแผ่นทองนะครับ บรรจุอยู่ใน ตัวองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ก็ที่โอนมาร่วมทำบุญกันนะร่วมสร้าง100 บาทนะครับ แล้วก็จะบรรจุไว้ในตัวองค์ปู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นดวงนะครับ แผ่นทองนะครับ ประจำสำนักนะครับเขียนเลยชื่อแรกนะครับ ชื่อแรกที่ โอนมาก็มีนายกิษณพลนะสุนสารพังนะ แล้วก็นางสาวนิพาพรกินแก้วนะครับนะที่โอนมาแล้วนะครับ อันนี้แผ่นแรกนะ แล้วก็ จะมี แผ่นสองก็ประมาณหยุนเฮงนะครับ ประมาณหยุนเฮงนะครับ ผมนะอันนี้แยกแผ่นนะครับก็เกิดวันพุธที่10มีนา19ปีเถาะต่างๆนะครับเวลานะ แล้วก็จะมีนางสาว สายสุนี ไหลไหสุภานะครับ ผมแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดปีมะโรงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ นายเฉลิมศักดิ์นะครับชะลุมลันนะครับ ผมนะเกิดอะไรต่างๆนะครับ ก็เขียนลงไปเขียนลงในแผ่นดวงนะครับที่เขาโอนมาร่วมบุญนะครับ อันนี้นะ เราจะเขียนอยู่ในนี้นะครับ จะเขียนอยู่ในนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรา บรรจุให้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสที่ได้มานะครับยังไม่มีโอกาสได้มานะครับ หรือวันเกิดผม24นะครับไม่ได้มาก็สามารถร่วมบุญผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ ผมนะถ้าเกิดสนใจร่วมบุญก็ inbox ได้ครับในการสร้างนะครับ ก็แผ่นละ100 บาทนะครับนั่นก็ลงแผ่นนี้นะครับ แผ่นละ100 บาทนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแผ่นยันแบบนี้แล้วเขียนชื่ออย่างนี้เข้าไปเลยนะครับ ผมนะอันนี้นะ ก็เขียนไว้แล้วนะครับ เขียนไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับนะโอเค สวัสดีครับผม